สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดู วิธีการ ผ่าท่อนะครับ เพื่อที่จะขูดเขม่าท่อไอเสียที่ได้เผาให้เขม่ามันแห้งหมดแล้วนะครับ สังเกตนะครับเขม่าที่มันออกมานะครับนี่ นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ออกมานะครับ ที่จริงจะไม่ผ่าก็ได้นะครับ แต่มันจะมีบางจุดเป็นห้องเป็นกรวยบางอย่างเนี่ยที่มันมีเขม่าที่มันแข็งๆมันค้างคาอยู่ เราก็ต้องไปขูดออกนะครับ เพื่อที่มันจะออกได้หมดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ท่อไอเสียคันนี้นะครับ ใบนี้นะครับเป็นของ Yamaha RXZ คันนี้นะครับนี่คันนี้ที่ผมได้ทำการ ประกอบเครื่อง แล้วก็เดินสายไฟ อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทำสีนะครับเพราะรถคันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามชมคลิปผมอยู่จะรู้ว่าคันนี้รื้อลงมาบิ้วใหม่หมดทั้งคันนะครับทำสีโครงสีดุมสวิงอาร์มโช้คบิ้วใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ทำใหม่ด้วยนะครับ คันนี้นะครับตอนนี้ใช้เวลาทำมาถึงวันนี้ก็ เดือนที่3แล้วนะครับ ถามว่า ทำไมมันถึงช้านะครับ รายละเอียดมันเยอะนะครับ ในการประกอบมันไม่สามารถที่จะ ใส่ได้เลย เพราะบางอย่างมันชำรุดหรือมันต้องล้างทำความสะอาดก่อนที่จะประกอบนะครับ แล้วรถคันนี้สภาพนะครับ ตอนมานะครับขี้ดินก็เยอะมากเลยนะครับ นี่เราล้างให้มันสะอาดแล้วก็ทำสีใหม่หมดเลยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ บางท่านก็จะถามมานะครับว่า ค่าแรงประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าแรงที่ผมทำนะครับ ไม่ว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ อย่างยกลงมารื้อทั้งคันอย่างเงี้ย ผมคิดค่าแรง 10,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าอะไหล่นะครับ ที่มันชำรุดเสียหาย ใน 10,000 บาทเนี่ย แล้วก็ ไม่รวมค่าทำเครื่องใน 10,000 บาทเนี่ย ผมไล่แก้ปัญหาระบบไฟเดินระบบไฟให้พร้อมเลยนะครับ ถือว่าก็จบนะครับ เพราะว่าบางท่าน ไป ทำกันมาแล้ว ก็ต้องมาเดินระบบไฟอีกเป็นพันนะครับ แต่ของผมนี้ในนี้ เก็บระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ตัวไหนเสียก็บวกกันไปตาม ของที่เสียนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมา ดูกันนะครับว่า ในท่อไอเสีย ใบนี้มันจะ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะ ใส่ ที่ปลายดูนะครับนี่ มันจะมี อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ต้องหาอะไรแงะมันออกมานะครับนี่ ลองเอา ครีมดึงดูนะครับว่ามันจะหมุนออกได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอาเขม่าออกนี่นะครับ มันก็จะ ไปอุดตัน ไอเสียที่เครื่องยนต์เราได้ทำมาใหม่แล้วมันอั้นพอมันอั้นปุ๊บมันก็จะมีความปัญหาความร้อนนะครับเครื่องยนต์ก็สึกหรออีกนะครับนี่โอ้เขม่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเอา กระดาษมา ลอง เขม่านะครับ นี่ครับนี่ ไส้นะครับนี่ ไส้จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาแปรงลวดถูให้หมดนะครับแล้วก็ มาดูที่บริเวณนี้นะครับโอ้โหดูนี่นะครับเดี๋ยวจะลองยกนะครับแล้วก็เคาะดูนะครับว่า เนี่ยโอ้ย โอ้ นี่ครับ เยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยโอ้โห อย่างเงี้ยรถมันจะวิ่งได้ไงครับดูนะนี่ โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย แค่อยู่ที่ ปลายท่อนี่นะครับยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับนี่โอ้โห เพื่อนๆดูครับเนี่ยมันก็จะทำให้ ปริมาณไอเสียเนี่ยมันไหลออกมา ไม่สะดวกนะครับเพราะว่า มันมาอุดตันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่า ในท่อเนี่ย มันจะ มีเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมลอง ดูก่อนนะครับว่าจะผ่าช่วงไหนนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะผ่าช่วงนี้ดีกว่านะครับเพื่อที่จะได้ใช้ ตู้เชื่อม เป็นเชื่อมมิกนะครับเชื่อม ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีเชื่อมแก๊สนะครับอย่างเงี้ยเราเคยผ่ามาแล้วใช้เชื่อมแก๊สมานะครับก็โอเค โอเคนะครับก็ ผ่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมา ดูกันนะครับว่า ในท่อเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ บางท่านก็ ยังไม่เคยเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนรุ่นเก่าๆนะครับก็จะรู้นะครับนี่นะครับนี่ตรงนี้จะมีกลวยนะครับ นี่นะครับ แล้ว ไส้นะครับมันน่าจะเดี๋ยวผมลองใส่ไส้ดูนะครับว่ามันมาถึงไหนนะครับไส้ นี่ไส้มันมาอยู่ตรงนี้ตรงกลวยนี้พอดีนะครับไส้เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับ ไส้มา อยู่ประมาณเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมาแตะนี่พอดีนะครับ เยอะเลยนะครับนี่สังเกตดูสองกองนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ข้าวเหมานี่ น่าจะเป็นกิโลนะครับเนี่ยถ้าเราไม่ผ่าออกมาอย่างเงี้ยยังไงก็ออกไม่หมดนะครับแล้วก็ ตรงนี้อีกนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับเนี่ย ดีไม่ดีอาจจะต้องผ่าอีกท่อนหนึ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาข้าวเหมาออกให้มัน ให้หมดนะครับเนี่ย ผมใช้ไฟฉายนะครับส่องดูนะครับเพื่อนๆจะมองเห็นนะครับเนี่ยมันจะมีห้องนี้นะครับแล้วก็จะมีห้องหนึ่งนะครับมองดูด้านในนะครับก็ ดูลักษณะแล้วเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผมว่าเดี๋ยวผมใช้ <coughs> ลวดนะครับ แหย่ แล้วก็ ขูดเอาดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องผ่าเยอะนะครับ จะได้ไม่ต้องผ่าเยอะนะครับเนี่ยขูดเอามันก็ ออกนะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะครับเอาผ่าแค่จุดเดียวพอนะครับนี่ บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รับงานผ่าท่อนะครับแต่แค่จะทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับจะทำให้เฉพาะรถบางคันที่เอามาทำเฉยๆถ้าเป็นงานผ่าท่อจริงๆจะไม่รับนะครับเพราะว่ามันไม่มีสถานที่ที่จะ เผาได้นะครับพอดี ตรงนี้นะครับได้ที่เผาต่างจังหวัดพอดีนะครับก็เลย เผามาแล้วก็มาขูดเขม่านะครับเพราะเวลาเผาเนี่ยมันต้องไปหาที่ที่มันโล่งๆนะครับแล้วก็ไม่ไป มีกลิ่นควันกลิ่นอะไรไปรบกวนเขานะครับ ถ้าเผาอยู่ในตัวเมืองนั้นจะลำบากนิดนึงนะครับ ผมได้ขูดเขม่า เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับเนี่ยนะครับขูดเขม่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ข้างในนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เขม่าที่ได้นะครับก็เป็นถุงอย่างนี้เลยนะครับนี่ถือว่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวก็จะมา เชื่อม ต่อเลยนะครับนี่ผมได้ทำมาร์กไว้แบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะ เชื่อมต่อเลยนะครับ เพราะผมไม่ได้ไปเลาะอะไรมันออกนะครับเอาของเดิมๆมันหมดทุกอย่างนะครับแค่ถอดมาขูดเขม่าเฉยๆนะครับ ดูตำแหน่งมาร์กนะครับให้มันตรงนะครับแล้วก็อาศัย แต้มก่อนนะครับเพื่อที่จะ ดูว่า มันตรงเหลี่ยมเดิมหรือเปล่านะครับ โอเค ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวเชื่อม เดี๋ยวเราก็พ่นสีนะครับ แล้วก็ไปลองติดเครื่องที่รถ ดูกันครับ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ